สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับวันนี้นะครับรถที่ผมจะมานำเสนอนะครับเป็นเจ้า Toyota Altis 1.6G นะครับปี 2018 รูปทรงนะครับรูปโฉมไมล์16นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วเรามาเริ่มจากออปชั่นภายนอกของเขากันนะครับ ตัวไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับแบบนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่รูปทรงรูปโฉมนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะของ Toyota Altis นะครับตัวไมล์16 นะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวล้อกัน ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ถัดมานะครับส่วนของตัวกุญแจนะครับ กุญแจของ Toyota Altis คันนี้นะครับจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ Immobilizer นะครับสามารถเปิดปิดนะครับหรือว่าปลดล็อกกระโปรงหลังได้นะครับแบบนี้เลย ถัดมานะครับในส่วนของความสะดวกสบายของเขาแล้วกัน มีระบบ Smart Keyless นะครับเพียงแค่เรายื่นมือเข้าไปเนี่ยก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ สไตล์แบบนี้เลยนะครับเรามาดูส่วนภายในของตัวรถกันของ Toyota Altis คันนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะสีครีมนะคันนี้ เป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนะครับ แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในของตัวรถคันนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับแตกต่างจากคันอื่นๆยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้แล้วครับเรามาอยู่ในภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้กันแล้วนะครับ ความสะดวกสบายของเขานะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกเนาะแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับไม่ต้องใช้กุญแจไขเนาะคันนี้ แบบนี้เลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคันนี้ เดี๋ยวผมเบาเสียงให้ นี่นะครับคอนโซลนะครับสีดำนะครับตัดกับสีเนื้ออย่างนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลของเขา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแอร์กันแล้วกันระบบปรับอากาศของเขานะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนเนาะ คันนี้ ไม่ใช่แอร์แบบออโต้เนาะเป็นแอร์แบบปรับมือหมุนนะครับแบบนี้ โอเคนะครับถัดขึ้นมาเนาะในส่วนของเครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียง AM FM นะครับ CD MP3 นะครับมีแจ็คให้อะไรอย่างนี้ เปิดปิดได้นะครับแบบนี้เลย ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแต่ขึ้นวิทยุได้จากตรงพวงมาลัยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคในส่วนของตัวเกียร์ นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เนาะ ได้ยินเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ แบบนี้นะครับ โอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันแล้วกันว่า กว้างขนาดไหนนั่งสบายขนาดไหนนะครับสำหรับผู้โดยสารเนาะเพราะ Altis เนี่ยเขายืนยันแล้วว่าผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคนะนี่คือภายในของตัว Toyota Altis 1.6G คันนี้นะครับตัวปี 18 มา 18 นะครับ อันนี้นะครับนั่งสบายนะครับยื่นแขนยื่นขาดู กว้างมากนะครับนั่งสบายมาก มี ที่เสียบ USB ให้นะครับ2 อัน แบบนี้นะครับ ก็ภายในผมก็บอกเลยนะครับว่านั่งกว้างนั่งสบายนะวันนี้ Altis เนาะ ก็นั่งสบายอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันแล้วกันว่าจะกว้างขนาดไหนสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับนี่คือส่วนของด้านท้ายของ Toyota Altis นะครับ 1.6G คันนี้นะครับ เรามาดูในห้องเก็บสัมภาระกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ กว้างมากนะครับ เข้าไปนอนได้เลยนะคันนี้บอกเลยเข้าไปนอนได้จริงๆกว้างมาก มียางอะไหล่นะครับถุงเครื่องมือแถบแม่แรงมีให้ครบนะครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับมีให้ครบหมดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง คันนี้ เราไปดูเลยครับ โอเคนะครับนี่คือภายในนะครับห้องเครื่องของ Toyota Altis 1.6G นะครับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เนาะ 1,600 cc นะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับรองรับเชื้อเพลิงเนาะ E85 ได้เติม E85 ได้นะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับสติกเกอร์นะครับครบนะครับ ดูได้นะครับ นี่ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเนาะ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ไมล์ 16 นะครับคันนี้นะครับสนใจสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือใครนะครับอยากให้ผม Review รถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมา Review รถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาสวัสดีครับ